อ๋อสวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้องครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว วันนี้ก็ ติดตามประจำวันครับ มาดูการทำงานของ การย่นช่วงนะครับของ เอส เจ็ดร้อย ครับผม จากทีมงานน้องบัวรวมช่างครับ ทีมช่าง มาวันนี้ เป็นไงเอ่ย วันนี้ความคืบหน้า มาถึงจุดที่เรียกว่า พวก รู ต่างๆนะครับผมก็เอาออกไปหมดแล้วครับ
สาย
พวกริเบ็ต
มันนอนเนาะ
ร้อยรูริเบ็ตนะครับเอาออกไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้นะพี่น้อง ครับออกไปหมดแล้วครับ ตีออกหมดแล้วครับ
กูห่างเลย มาที่คันเลย
งานต่อไปก็คือเอา
ตั้งไว้ไว้ข้างนอก
ถังลมออกมา
อุ้ยยังไป น้ำปักอยู่
ถังลมถังนี้นะครับจะเอาเข้ามาข้างใน ตรงนี้
น้ำ
มาซ่อนไว้ข้างในครับ ก็จะเอาแผงตัวนี้นะครับนี่แผงตัวนี้ครับ ขยับเข้ามาตรงนี้ ชิดกับถังลมถังนี้ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ครับมาวาง มาวางกั้น ด้านข้าง นี่หมองว่างปะ คือนี่ ได้เลยพอดีแล้วนี่เนาะ ซ่อนเขาตรงนี้ สั่งงี้ไปใส่
เป็นเขาไปเกียร์ทะด้วยครับ
ได้ยับบ่มือนี่ หืม ออกเบิดไปนี่
ออกออกไว้เดี๋ยวได้ข้างใต้
เดี๋ยวจะสุดด้านล่างมันปะ เดี๋ยวจะพวกด้านล่างนี่ แถวล่าง ให้เรามาเจาะได้
ครับ
อ่า ให้เรามาเจาะเราจังค่อยเจาะบ่ถือคัสซี่ พวกเจ้าเจาะถือคัสซี่เห็นรถเสียอากเจาะไป ฝีมือผู้ใดเจาะเนี่ยหลายคนบ่
น้ำกันนั่นแหละครับ
โอ้ รถเสียอากเจาะถือ ผู้ใดล่ะเจาะตัวเลขแล้ว ฮะ
รู้แล้วครับจอเดียวไปใครจอยผ่านไปแล้วใครไม่พากันมาเห็น แล้วมาถ่วง
เออ เจาะตัวเลขแล้วจักสิใส่ได้บ่ได้ดิคัสซี่ตัวนั้น อ๋อน่าจะพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เลื่อนครับ วันนี้จะเอาน็อต ด้านล่างออกนะครับน็อตด้านล่างยังไม่ออกหมดนะครับผม เดี๋ยวน็อตด้านล่างออกนะครับ พอออกหมดแล้วก็ จะได้เลื่อนแล้วครับ ใกล้ขึ้นมาเต็มทีใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วพี่น้อง อืม
เอานี่ออกสามตัวของเย็นมีเจ็ดตัว
ก็มีคอมเมนต์ครับผมถามกันเข้ามา บอกว่า ทำไมผมไม่ซื้อรถที่มัน เป็นรถที่เสร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วไปเลยนะ คือ บอกเลยนะครับว่า ไอ้ผมเนี่ยนะครับผม ความคิดเนี่ย ผมไม่ได้คิดนะครับว่าจะเอาสิบสองล้อนะครับถ้าจะเอาผมจะเอา รถที่มันสามารถมาไล่เบาได้นะ นะครับตอนนั้นนะครับที่คิด หรือไม่ก็เอาหาเอารถ หัวลากไปเลยนะครับหางโลเบตไปเลย มันค่อยจบนะครับ แต่คันนี้นะครับเสี่ยเอ็ม เอามาแล้วก็เลยบอกให้ไปดู ว่ามัน มันเข้าสเปคได้ไหม ผมไม่เคยคิดนะครับว่า เอส เจ็ดร้อย เนี่ย มันจะเบาได้ถึงขนาดนี้ นะครับผมไปดูถ้าเป็นพวกแท่นสูงธรรมดาเนี่ยแท่นสูงทั่วไปเนี่ย ถ้า ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณสิบสองตันนะพี่น้องนะ สิบสองตันหรือไม่ก็ สิบเอ็ดตันนะครับ หรือไม่ก็สิบเอ็ดตัน แต่คันนี้นะครับผม สาเหตุที่ผมซื้อเอานะครับที่ผมอยากได้ที่ผมเอาเนี่ย ว่ามันเป็นแท่นเตี้ยครับผมชอบแท่นเตี้ย และน้ำหนักมันเบาด้วยครับคันนี้ ถุงลมก็ ถามว่าชอบไหม นะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่า มันทำได้อะมันมันบรรทุกได้เหมือนกันครับผมบรรทุกได้เหมือนกันก็เลยคงไม่เป็นอะไร ในจุดนี้นะครับ ก็คือรถ ที่ทำมานี่เสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนี่จะให้น้ำหนักมันไม่เกิน เก้าตันห้าคันนี้ครับผม ไม่ไม่เกินเก้าตันห้า นั่นก็คือเราจะสามารถนะครับแบก พวกสองร้อยนะครับรุ่น ที่มันน้ำหนักไม่เกินยี่สิบเอ็ดตันนี่ได้นะครับ ได้ ถ้าผมซื้อ รถสิบสองล้อทั่วไปที่เป็นแท่นสูงเนี่ย ถ้าซื้อมาแล้วนะครับผมน้ำหนัก เกินสิบเอ็ดตัน เอามาแบกมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ แบกก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็น้ำหนักเกินอยู่ดีครับ มี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าเออพี่ทำไมทำไมไม่ไปซื้อรถเสี่ยท็อปให้ เสี่ยท็อปขายพอดีครับวันนั้น ผมรู้นะครับ ทำไมผมจะไม่รู้ แต่ว่าผมไม่ชอบเพราะว่ามันน้ำหนักเกิน มันน้ำหนักเกินครับ เอามาแบกก็ไม่ได้อยู่ดีครับผมแบกสองร้อยก็ไม่ได้อยู่ดี เราก็มาแบก เสี่ยงต่อการโดน โดนจับน้ำหนักเกินอยู่ดีครับ เออ กับแบก เขาเรียกว่าแบกลี่เอาครับพี่น้องแบกลี่เอา บรรทุก ไปในที่ใกล้ๆมันก็ได้ครับผมแต่ว่ามันก็เสี่ยงอยู่ดีอ่ะ บรรทุกข้ามไปถนน ที่ไม่รู้ว่าเขาจะไปโดนจับวันไหนครับ แต่ว่าถ้าเรา เอามาไล่เบาเนี่ยถ้ามันเบาได้ บรรทุกในคันที่ รถที่มันไม่เกินนะครับเราค่อยรับจ้างเราค่อยรับลากผ่าน ที่มันไปทางไกลๆนะครับ นี่คือสาเหตุครับผมไม่ใช่ว่า เออเป็นหยังคือว่ามักแท่นสูงเป็นหยังคือว่าเอาแท่นสูงมาเฮ็ดให้มันแข็งแรงไปเลยให้มันดีไปเลย เออ มันคิดบ่คือกันครับพี่น้องคนเฮาเนี่ยคิดบ่คือกัน ผมคิดแบบนี้ ผมคิดของผมแบบนี้ครับ คิดว่าถ้าซื้อมาแล้วนี่ มันเอาไปใช้งานก็ เสี่ยงๆนะ เสี่ยงๆก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมเนาะ มาแบกกับแบกบ่ได้เต็มที่อ่ะพี่น้องแก้บ่ได้เต็มที่คือเก่า แต่ส่ำนี้ยังยังสิเกินอยู่เดะนี่ ได้เป็นบางรุ่นครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่รถเบาเนี่ย รถเปล่านะครับ น้ำหนักเจ็ดตันเจ็ด เจ็ดตันแปด พอทำเสร็จแล้วจะให้ไม่เกินเก้าตันห้า สูงสุดแล้วครับเก้าตันห้าครับคันนี้ครับ เนี่ยผมดูแล้ว จะให้อยู่ประมาณเก้าตันสองแค่นั้นเองครับ เก้าตันสองแค่นั้นเอง รอดูครับ รอชมครับ ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม เออ นี่เป็นสาเหตุครับที่ถามกันมาเยอะเหลือเกิน โอ้ยซื้อรถก็ซื้อ ซื้อมาแล้วก็ บ่จบบ่สิ้นมันว่าได้มาเฮ็ดคือเก่าซื้อแพงแล้วว่าซั่นพี่น้อง ที่จริงแล้วมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นครับที่คุณไม่รู้นะ ที่คุณไม่รู้อ่ะ ที่คุณไม่รู้ความคิดของผมน่ะ มันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นนะ มันมี สิ่งต่างๆที่มันเยอะกว่านั้นครับ เราไม่ได้คิดแค่ว่า เออเราซื้อมา เอามาบรรทุกแมคโครเออ ได้เออ แบบนั้นบ่แม่นต้องเอามา บรรทุกได้พร้อมแล้วก็ถูกต้องพร้อมครับ นี่ครับพี่น้องคือสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นจุดสำคัญ เอาวันนี้ก็มาติดตามความคืบหน้าก็ ไปแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ เลื่อนแล้วล่ะถ้า ถ้าช่าง ได้มาแกะวันนี้ครับ ก็เลื่อนเข้ามาหนึ่งเมตรครับผม นี่คือจุด จุดกลางครับนี่ เป็นตรงเพาโบกี้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ เพาโบกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับทีนี้ ชุดคู่หน้าก็จะอยู่ตรง นี้ครับนี่ มันก็จะสั้นลงอีกนะครับมันก็จะเบาลงอีกนะ ความยาวอยู่ในสเปคของสิบสองล้อพอดีครับ เออไม่สั้นเกินไป ถ้าสีส่วนเกินก็จะตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับ เราทำ เรามาทำให้มันเบาครับเอาว่าง่ายๆคือไล่เบาครับพี่น้อง เราไล่เบาไม่ใช่ว่า ทำเพื่อ ความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อความสวยงามเพื่อความ แข็งแรงเพียงอย่างเดียวเราต้อง แข็งแรงก็โอเคนะแข็งแรงก็ได้